มีคนมาถามเราแล้ว โอ้คนมาหลายเด้คนมาซื้อ เห็นไหมพอมักว่านี่ มักแบบไหน มักว่าพอฮะฮะ เท่าไรก่อน29คือบ่29พะนะ ใส่ง้อผู้ใดใส่เจ้าของเพิ่น โอ้ เสียไล่อ๋อคน นี่29พะนะ
บ่ทำบ่ผิด
อยู่มึงในนมห้อยมันดูดอยู่
แต่ว่าลูกเขาขายเลย
มึงในห้อยนมเลยนะ
29 90 บาทมันก็
90 หรือ90 บาทอีกนี่พอ พี่
เจ้าว่าอย่างเนาะ
29 90 บาทอ่ะ
เออแล้วว่าแม่
พี่
นั่งกอจออยู่
นั่นน่ะเสียไล่น่ะ พอนี้ปล่อยเห็นบ่
คนต่างประเทศอื่น
โอ้ เออนั่นเนี่ย29พะนะ มือหนึ่งเสียย่ามได้พะนะ ปล่อยเท่าไหร่ปล่อย ต้องทำมานะ เออเอานี่แหละง้อเพิ่น เก่งมากของมึง เอาโซ่โซ่โซ่ นี่เหงากันถือเอานี่น้อยซ้ำเนี่ยเดี๋ยวจะมาสิแม่นแท้เอามึงกันนะเอากันแม่นนะ <laughs> เจ้าลองมึง เอามาเพิ่นที่คล้องงัวพี่น้อง เอาหุ่นสองบ่วงเอาบ่วงเลยสิแม่น เอาบ่วงเลยสิแม่นเอาบ่วงมันน้อยพร้อมนี่ละ <laughs> มองมันถือว่าแม่นนะ เนาะเอาโอ้ เอาขึ้นรถเลย เอาใกล้แล้วเอากันแม่นเอา เดี๋ยว โอ้ยเกือบได้ <laughs> เอาอีกได้นึงเอาได้ปะ เอา จึ๊กโอ้เกือบได้ <laughs> บ่วงนี่เกือบได้เอาบ่วงนี้มาเอาสองบ่วง เอาบ่วงนี้ได้ปะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังเห็นอย่างนั้น
เรายอมแล้วเราสารภาพแล้ว
สารภาพยัง
มันขายว่าไรตัว เราก็สิสารภาพตัวเนาะ
ไม่อย่าไปสารภาพเร็วไหลแม่
ยังไงครับ
ได้ไปงัวหาแบบใดมักแบบใด
ผมมาแวะเบิ่งผมสิลงไปอุบลผมเลยแวะเบิ่งเห็นตลาด
มาแตอุบลแม่นบ่ครับ
ผมมาแตะบุรีรัมย์ผมสิลงไป
อ๋อกลับอุบลกลับบ้าน เป็นได้งัวพ่อมึงวะนี่ราคาเรา ยังไดก็เอาติดมือไปนำซะเพียงนะ
กล้วยเต็มอยู่เลย
โอ้ยกล้วยทางหากคือเอาไปหอดพุ่นกล้วยกินกล้วยเบิดซ้ำ <laughs> มาหางัวบ่
แม่นครับ
ได้ไป
บ่ทันได้
มักราคาใดกันครับ
บ่ได้เรียก
บ่ได้เรียกว่าถ้าถือใจ คือ
รอดคือ
รอดคือไอ้รอดกลางๆเหรอคือ
รอดคือสูง
รอดคือสูง
ครับรอดแสนรอดแสน
โอ้หางัวราคาอยู่ตัวนี้หางัวใหญ่โอ้ยมีดอกงัวมื้อนี่หลายอยู่เด้ งัวมื้อนี่
เริ่มไปตั้ง15,000มานำเลย รอดเริ่มไปตั้ง
อ๋อจากแสนลงมาแมนเมียนมันเบิดจังซี่ก็บ่ใกล้เคียงแน่วะนี่
ก็พอลุ้นอยู่
แม่นบ่พอหลุดอยู่เอามึงไปเนาะ
ครับ
ห้างเด็กก็เห็นคอยว่าไป
ไปซื้อเอาเฮียนเล่าก็ได้เฮียน
นานแล้ว ได้ไปงัว ได้ไป มักแบบใด
มันงัวน้อย
ฮะ
มันงัวน้อย
มักงัวน้อย
เงินบ่หลาย
เป้
เงินบ่หลาย
บ่มานัดวังหันตัวละหมื่นกว่าก็มี
ฮะ
ตัวละหมื่นหมื่นเดียวก็มีงัวน้อยงัวแม่เขาแยกลูก
นั่นล่ะมักจังซั่น
เสียดายครับมันอย่างหนึ่งมันเป็นตุ่มไหม มันเป็นตุ่มแบบนี้เพิ่นเอาตั้งแม่ไปลูกมันเราขาย10,000ไปเลยโอ้ยข่อยเสียใจอยาก
มักแยกจังซั่น มักจังซั่น
แม่มันขาย30,000ตัวนั้นก็ขาย10,000
เป็นตุ่มมันถือ
เออ บัดนี้ตุ่มมันสิเศร้าเลยเด้ มันสิเศร้าแล้ว โอ้ยเจ้าบ่มา ใจเย็นๆเดี๋ยว
เสียอย่างน้อย
เออว่ามึงกับมึงไปเรื่อยๆล่ะเฮากับมึงตัวนั้นแน่ตัวนี้แน่ไปแม่นบ่พอลุงมายังซื้อหึงหา
ซื้อ
หาซื้อได้ไปมากกว่าได เนี่ยจังซี่มันปล่อยใส่
หมู่นี่ ถือนี่เนาะ
แต่ว่าคันราคาพ่อนี่มันรักษาได้อยู่ดอกแม่นบ่เฮาวันนั้นเฮาเลี้ยงเอาลูกมันก็ได้แม่นบ่ เลี้ยงเอาลูกมันก็ได้ เพิ่นกำลังสิ ต่อกันกำลังสิเว้ากันอ่ะให้เพิ่นเฮ็ดกัน ได้ไปงัว
บ่
มาซื้อมาจังได๋
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เอามึง
เบิ่งซะก่อน
มึงไปก่อนคันพ่อได้ก็คุบปุ๊บรถ
ครับ
เออนี่เราก็สิเอาอยู่พ่อได้ก็คุบปุ๊บเลยเด้พี่น้อง คนหุ่มเลยเด้คนหุ่มทางที่แล้ว บางคนก็เริ่มจ่ายเงินไปจั่วแล้ว นี่ล่ะงัวมันเมื่อยมันก็นอนไปเนาะ คนก็ยังหุ่มมีแท้เนาะบ่แม่นสิได้ขายบ่เอานี่ คนหุ่มพี่แล้ว สวัสดีครับ